ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบักระบบ VPS i เซิร์ฟเวอร์และ ID ดีพารรับฟาร์มแบบต่างๆบริการดีบริการทันใจต้องร้านมารู้ช็อปเท่านั้นแถมยังรับกดผลเกมพาร์ทรวมถึงไอเทมต่างๆสุดท้ายดีทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดับราคาถูกถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับเอาเรียกผมก็ขอกรารสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมและสำหรับใครที่เข้าไปดูวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะช่วงนี้พี่เนี่่ยยนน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 ะะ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 คคครรรัััับบบบบผผผมมมมฮฮฮก็็เเจๆอออดดไสาซง้ ยู่ก็ไม่สบายนักงงเหมือนกันนะครับผมนะไปไหนก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับผมนะอยู่ๆก็อาจจะเป็นโควิดกับเขาบ้างอะไรงี with, uh, no ้นะครับผมนะก็ไม่รู้นะครับผมนะก็รู้สึกว่าป่วยขึ้นมานะครับผมนะก็ดูแลรักษาตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับผมนะโอเคไม่รอช้านะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเผาตื่นกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งมันมีประเด็นตอนเช้านะครับผมนะที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ทำการสตรีมนะครับผลปรากฏว่านะครับผมนะพี่ตื่นมาไม่ทันนะครับผมนะฮะเพิ่งมารู้ว่าตอนบ่ายว่าเขาสตรีีมมมมไปปแลลลลล้้วววนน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 ะะะะะะะคคคครรรรรััััับบบบผผฮกกก็เเเเเยยยยยททาาาาาาิตออ่่ซดดู๋หงข พูดถึงอะไรกัน <jong> บ <ens> <My dad. S 1> ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันด้วยนะครับว่าตะกิลเผาแต่ละเผาเนี่ยมันทําอะไรได้บ้างนะครับผมนะฮะซึ่งหลายช่องเขาก็ทําลงไปหมดแล้วนะครับผมเนี่ยเหลืออะไรให้พี่สปอยล์บ้างก็ไม่รู้นะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะก็ดูแล้วดูอีกได้นะครับผู้ชมฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมนะพูดไปก็เหมือนว่าจะบ่นนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราตัดไปเลยละกันนะครับผู้ชมฮะโอเคตัดมาที่หน้าสตรีมนะครับผมนะเมื่อเช้านี้ใครได้ดูบ้างนะครับผมนะฮะคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับผู้ชมฮฮฮะะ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 ะซึ่่่่่งงใในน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 นคคคคคลิิปปววววววดีีีีโโอออออ้้รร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 ัััับบบผผผมมมมหหหืืืาาาาาสสตตยเเ็กช์ สตรีมให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบกันว่าเฮ้ยเผ่าตื่นเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับผมนะฮะแล้วก็มีการแบบเออเหมือนจะแปลงร่างได้ด้วยฮะคุณผู้ชมดูอ่าเผ่าสกายนะครับผมนะฮะมีออร่าสีทองมีปีกสีปีกเลยคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะเทนะครับผมนะฮะและที่สําคัญเนี่ยนะครับผมเนี่ยเหมือนจะมีหลอดสีแดงๆนะครับผมนะฮะทางซ้ายจอด้วยนะครับผมนะฮะเป็นขีดบอกว่าเฮ้ยคุณมีค่าพลังนะครับผมนะฮะเหมาะสมกับการแปลงร่างแล้วนะครับผมนะฮะถ้ามันเต็มหลอดอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะทางด้าน เจนเลือดนะครับผมนะหรือว่าเป็นการฮิวเลือดอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สําคัญก็คือการกระโดดสูงนั่นเองนะครับผมนะฮะมีการล่อนด้วยนะฮะทางเจมนะครับผมนะฮะเขาก็คงไม่พลาดนะครับผมนะฮะที่จะใส่เอฟเฟกต์นี้เข้ามาด้วยแน่นอนในเวลามันตื่นนะครับสังเกตไหมครับผมนะฮะเวลาที่เลือดเข้ารถเนี่ยนะครับผมนะฮะเข้ารถน้อยมากเลยเพราะว่ามีการรีเจนเลือดที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนั่นเองนะครับผมนะฮะสังเกตดีๆเดี๋ยวตอนที่เขาแปลงร่างแล้วเนี่ยนะครับผมนะฮฮฮะะะะะะะกกกก็็็คคคืือออออวว่่่่่่่าาาาาาามมมมัันนนนนนจจจีีีีีรรรรรลลลลเเเดทททข้้้งงงงุแแยยยบผซไฟ เป็นไฟแบบเออ R G B นะครับผมนะฮะเป็นไฟสีลุ้งนะครับผมเป็นประกายนั่นเองนะครับผมนะค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมผู้ชมฮะเหมือนจะมีการรีเผานะครับผมนะแล้วใช้เป็นทาทางของเผามิงของเรานั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรเร็วนะครับผมนะฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเผามิงก็น่าจะมีเรื่องของความเร็วเท่านั้นนะครับผมนะฮะไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์อื่นใดๆนะครับผมนะฮะมีสำหรับเออไว้หนีก็ได้เอาไว้ไล่ศัตรูก็ดีนะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่าจะมีโดดเด่นเรื่องของความเร็วเท่านั้้้้้นนนนนนเเออองงะะะะะะะคคครรรรััับบผผมมมมมฮฮกกกก็็ไไไ่่่่ดดพิววาาถึใหยยทีูๆ ครับผมนะฮะมันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียนะครับผมนะฮะก็อาจจะบางบ้างเป็นธรรมดานะครับผมนะฮะส่วนต่อมานะครับผมนะเป็นทางด้งของเผ่าไซบอร์กนะครับผมนะฮะก็มีปีกสีฟ้าเหมือนกันดาเลยนะครับผมนะฮะก็ไม่แปลกใจนะครับผมนะฮะคำว่าหุ่นยนต์มันก็ควรที่จะมีปีกแบบหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็มีการแปลงร่างโชว์ไปหนึ่งทีนะครับผมนะฮะแต่ยังไม่ได้บอกเอฟเฟกต์นะครับว่ามันทําอะไรได้นะครับผมนะฮะจะบอกว่ามันทําดาเมจรอบตัวก็ไม่น่าใช่นะครับผมผู้ชมฮาก็านปิ อยู่นั่นเองนะครับว่าทางด้านของเผ่าไซบอร์กเนี่ยมันทําอะไรกันได้บ้างนะครับผมนะฮะใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมนะฮะอย่างน้อยเนี่ยมันน่าจะถึกแล้วหนึ่งนะครับผมนะฮะแต่ว่าจะมีดาเมจรอบตัวหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับคุณผู้ชมฮะต่อมาเนี่ยนะครับผมนะรู้สึกว่าจะเป็นธาตุของเผ่ากูลนั่นเองนะครับผมนะฮะหรือว่าเผ่าปีศาจของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่กดแปลงร่างแล้วนะครับผมนะฮะก็จะมีปีกเพิ่มขึ้นมานะครับผมนะฮะเป็นปีกของไวรรรนนะะะคับผมฮหือว่าเป็นจอมมารนนั่เองนะครับคุณผู้ชมมฮะปปีกก็็เเนหือนทาง์นา นะครับผมนะเป็นปีกแห่งความชั่วร้ายอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับความสามารถนะครับผมนะฮะยังไม่ได้บ่งบอกอะไรเลยนะครับผมนะฮะอันนี้คือยังไม่ทราบด้วยนะครับผมนะฮะว่ามันทําอะไรได้นะครับผมนะฮะอาจจะดูดเลือดแรงขึ้นหรือว่าจะทําอะไรนู่นนี่นั่นก็ยังไม่ทราบนะครับผมนะฮะต่อมาเป็นท่าของเผ่าฟิชแมนนะครับผมนะฮะซึ่งเผ่านี้นะครับผมนะโดดเด่นเรื่องของความถึกอยู่แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมในเรื่องของสกิลต่างๆ่นะครับผมนะฮะหลังจากที่กดแปลงร นะจะมี2สีนะครับผมนะเป็นสีเขียวกับสีฟ้านั่นเองนะครับผมนะฮะสีเขียวเนี่ยคือเลือดนะครับผมนะฮะส่วนท่าทางของสีฟ้าเนี่ยคือเกราะนั่นเองนะครับผมนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับผมนะฮะมีค่าพลังเกาะเพิ่มขึ้นนะครับผมนะฮะทำให้เกิดการถึกนะครับผมนะฮะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะทนทานต่อดาเมจที่ได้รับสูงขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะเท่าที่รู้ได้ในตอนนี้นะครับผมนะฮะเผ่าสกายเนี่ยคือฮิวเลือดค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็เผ่ามิงของเราเนี่ยนะครับผมนะก็ววววนนนนนะะะะคครรัับบผผมมิิ่่่งงไไลกก็็ดดีีห้ฮ สุดท้ายนะครับผมเนีเป็นทางาของเผ่าฟิชแมนนะครับผมนะฮะมีค่าพลังเกาะที่เพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลยนะครับผมนะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็อีกสองเผ่านะครับผมนะที่ยังไม่ถูกเปิดเผยข้อมูลนะครับผมนั่นก็คือเผ่าไซบอร์กนะครับผมนะกับเผ่ากูรนนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็สุดท้ายสุดเลยนะครับผมนั่นก็คือเผ่ามนุษย์เขาบอกว่ามัน OP มากๆด้วยเช่นกันนะครับผมนะอยากรู้ว่ามันจะ OP ขนาดไหนก็ต้องติดตามรับชมกันต่อไปนะครับผมนะฮะท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะคคุณผู้ชชมม่วยอเมนต์์หนนนนนนน่่่ออยยละะะะกััครบผผมมฮวาาาาทงงด้ขเเุษี่ยทีี่่่บอกวา OP OP เนนยะครรัับบบบบผมมนนนะะูปปแแสกิลจเ็ไหุ แน่ในครับผมนะฮะใครที่รู้อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับผมนะฮะคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กันด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต,ต่อไปของพี่นั่นเองนะครับคุณผ,ผู้ชมฮะโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหนะ้าสวัสดีครับ